คดีฮั้วสวกำลังเดินเข้าไปสู่ปลายของหุบเหวครับตอนนี้ในกระบวนการสอบสวนตรวจสอบว่าการได้มาซึ่งสวมีความสุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่ และมีใครบงการนั้นเดินไปคู่ขนาน ทางหนึ่งกกต.ก็ตั้งคณะอนุสอบสวนไต่สวน อีกทางหนึ่ง ดีเอสไอ ก็สอบเส้นเงินเพื่อเดินไปสู่ฮั้วสวและฟอกเงินครับ
ไปคู่ขนานนะ
ไปคู่ขนานกันเลย
แล้วก็บอกว่าบริบทของคดีฮั้วสวเกี่ยวข้องที่เห็นเชิงประจักษ์มีหลายเรื่องนะตั้งกรณีบุคคล เส้นทางเงินหลักฐานการประชุมเอกสารการขีดหัวนะและโพย
โพย
และล่าสุดนี้มีเรื่องของการเชื่อมโยงกับการตั้งตำแหน่งของ118สวที่เขาเรียกว่าตำแหน่งผู้ช่วยตำแหน่งที่ปรึกษาตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญ ที่เงินเดือนประมาณสัก100 15,000 20,000แล้วแต่เนี่ย
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งนะเป็นส่วนหนึ่งของพยานแวดล้อมและก็หลักฐานว่ามีกระบวนการฮั้วสวฮะ
ตอนนี้ฮั้วสวเป็นเรื่องใหญ่ในเชิงโครงสร้างในระบอบรัฐสภาไทยครับ
ครับ
กำลังถูก เป็นไฟ ลนมือของกกต.อยู่เนี่ย
ครับ
14 กรกฎาคมบอกว่าจะเสนอกกต.ชุดใหญ่
ไม่เกิดขึ้น
ไม่เกิดขึ้น
ครับ
17 กรกฎาคมบอกว่าจะมีการเสนอปรากฏว่ามติคณะกรรมาธิการเนี่ย
คณะที่6 มีบุก
อนุ เสนอไปเห็นควรดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด229 ราย
จำตัวเลขนี้ดีฮะเพราะที่อยากให้จำเพราะถึงขั้นที่จบที่คณะกรรมการกต.ชุดใหญ่เนี่ย
โอ้ ย ใช่
มันจะเหลือเลขเท่าไหร่ <laughs> เหลือกี่หลาย
เหลือกี่ราย ตอนนี้รอลุ้นกันว่าในชั้นที่3ชั้นที่4ชั้นที่
ที่
ต่อไปของกกต.จะพิจารณากันวันไหนและกกต.ชุดใหญ่จะพิจารณากันวันที่ไหน
หมายถึง
ขอว่ากันว่า24 กรกฎาค
24ถ้าดูขั้นตอนมีสี่ขั้นที่พี่โอพูดอ่ะไม่น่าจะถึงยังไม่ถึงบอร์ดชุดใหญ่
ม ไม่ก็วันที่31 กรกฎาคม 2568
โอ้มันควรถึงได้แล้วแหละ31มันควรถึงได้แล้ว
ถ้าเลยเถิดไปกว่านี้กกต.รับรู้ไว้ด้วยว่าท่านหมดเวลา100
ครับ
วันในการสอยสวนะ
นี่คือรายละเอียดของ229นะฮะ ใน229มีสว138และมีเครือข่ายที่ไม่ใช่สวกรรมการบริหารพรรคและก็คนนอกอะไรแล้วแต่เนี่ย91
ครับ 91ผมว่าดูดีๆนะ1คือสว 138ที่เป็นสวณปัจจุบัน2เครือข่าย91คนรวมถึงกรรมการบริหารพรรคสีน้ำเงิน
นั่น ครับ เนี่ย
ไอ้เครือข่ายเนี่ย เพราะเขาพบว่า มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า การได้มาซึ่งสวเป็นไปโดยไม่สุจริตเที่ยงธรรมและขัดกับรัฐธรรมนูญในมาตรา 113
สมาชิกวุฒิสภาต้องไม่ฝักใฝ่หรือยอมตนอยู่ใต้อานัตของพรรคการเมืองใด
และหากกกต.ชุดใหญ่เห็นพ้องกับอนุ
ครับ ทำยังไงครับ
ไต่สวน ต้องร้องต่อศาล
ครับ
เพื่อนำไปสู่การยุบพรรคครับ
นั่นแหละครับนั่นคือ
อันนี้ยุ่งเลยครับ
ปลายทางที่มันเชิงอำนาจแล้วมันยอมกันไม่ได้ฮะล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับผู้ช่วยผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษา
นี่
เนื่องจากว่าใน138ก็บอกแล้วว่า มีสวยอมเป็นพยาน
4 คนตอนนี้ผมทราบว่า5แล้ว
ตอนนี้ 4แล้วนะ 4-5 คนนะสวให้ปากคำบอกว่าผู้ช่วยที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญสวเนี่ยสว1คนเนี่ยแต่งตั้งได้8คนน่ะ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่สวไม่รู้จัก <laughs> คือสวเนี่ยไม่รู้จักที่ปรึกษาตัวเองสวไม่รู้จักผู้เชี่ยวชาญสวไม่รู้จักผู้ช่วยตัวเอง
นี่
ส่วนใหญ่นะใน8คนอาจจะรู้จักสัก1คนแต่ส่วนใหญ่ไม่รู้จักแสดงว่า ดำเนินการโดย คณะบุคคล สนับสนุนว่าด้วยการฮั้วสวคณะบุคคลในคนเกมในการฮั้วเนี่ยเป็นคนจัดวางแล้วส่งคนเข้าไป
นี่คุณผู้ชมใช้สามัญสำนึกของตัวเอง
ครับ
ใช้สามัญสำนึกเยี่ยงวินยูชนทั่วไป
ครับ
ตอบหน่อยเถอะ ว่าการที่พี่วีซึ่งไปเป็นสวเนี่ยจะตั้งที่ปรึกษาตั้งผู้เชี่ยวชาญตั้งเลขานุการ
ต้องรู้จักไหม
ตั้งทีมงานประจำตัวเนี่ยพี่วีควรรู้จักเขาไหม
ก็ควรนะ8คนนะต้องรู้จัก
แล้วพี่วีเนี่ยจะยอมให้คณะบุคคลกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดต้าจัดคนมา 8-9 คนมาเป็นคณะผู้เชี่ยวชาญประจำตัวพี่วีไหม
มันต้องรู้จักอ่ะ
มันเป็นแผนการฮั้วของคณะบุคคลแน่ๆครับถ้าให้ปากคำ
มาดูแบบนี้ ขั้นตอนเริ่มแรกเนี่ยก่อนที่จะสมัครสวเนี่ยก็บอกว่าเอาตัวหลักๆแล้วกันนะ
ครับ
สสลนี่ชื่อย่อนะ นอหนู จอจานและก็คณะผู้บริหารพรรคเนี่ย
ครับ
วางแผน ส่งคนสมัครสว
เปิดรับสมัครเป็นการทั่วไปและมีทั้งกลุ่มไปจ่ายเงินให้สมัครด้วย
จ่ายเงินสมัครแล้วก็
หากลุ่มมาด้วย
มีการระบุไอ้พลีชีพกับเป็นสวจริงๆคนที่เป็นสวกับคนที่สมัครเพื่อไปเลือกสวแบบพลีชีพนะ
ใช่ นี่ตอนเนี้ยตอนรับสมัครส่งคนก็สมัครเนี่ยบางคนไปสมัครแต่พอสมัครปุ๊บบอกว่าไปกลุ่มอาชีพไหนที่คุณจะเลือกเพราะ20 กลุ่ม
ครับ
ถ้ากลุ่มนี้เต็มมีคนไว้แล้วเพราะ1พลีชีพและไปกาคนอื่น
ใช่
2คนเหล่านั้นเป็นตัวเต็งและคนอื่นๆต้องกาคนนี้ ถ้าไปสมัครกลุ่มนี้หมดสิทธิ์ครับ
หมดสิทธิ์
คุณต้องไปกลุ่มนี้ครับ นี่เขาจัดกันถึงขนาดนี้นะ
ซึ่งพอส่งปั๊บไปเนี่ยตอนนั้นคณะ26เนี่ยไปตรวจแล้วเนี่ย
ใช่
คนเกี่ยวข้องในขั้นตอนนี้นะเกี่ยวข้องการฮั้วสวมีทั้งหมด 1,200 คน
นี่
เสร็จแล้ว 1,200 คนเนี่ยหลุดเข้ามาเป็นสวได้เนี่ย138 คนเป็นสวปัจจุบันเนี่ย
138 คน
จากขบวนการฮั้ว 1,200 คนเนี่ยเหลือ
ครับ
138 แล้วก็สำรองอีก2 140 เสร็จแล้วพอได้138เนี่ยขบวนการบอกแล้วว่าคุณตามกฎหมายคุณสามารถตั้งผู้ช่วยตั้งผู้เชี่ยวชาญตั้งที่ปรึกษาได้1สว
ครับ เท่ากับ
แต่งตั้งได้8คนเท่ากับว่าชุดนี้มีผู้ช่วยผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาเนี่ย 1,104 คน
ย้ำอีกทีสิ
1,104 คน
สว1คนนะ ใช้เงินในการเลือกสวมา 1,500 กว่าล้าน สามารถตั้งที่ปรึกษาคณะที่ปรึกษาได้8คนรวมกันทั้งหมดไปอยู่ในสภาในเครือข่ายฮั้วสว 1,104 คนนะ
1,404 คนอะโดยเฉลี่ยแล้วกันเพราะบางตำแหน่งเงินเดือนอาจจะ 20,000 บางตำแหน่งเงินเดือน 15,000 โดยมีสสลนและจเนี่ย เป็นคนกำกับ 1,104 คนเนี่ยกำกับนะว่าพอคุณได้เงินเดือนเป็นคนกำกับคือส่งรายชื่อ
ใช่ ครับ
เมื่อกี้พี่บอกส่งรายชื่อให้เป็นผู้ช่วยสวคนนี้เป็นคน
โดยที่สวไม่รู้จักเลย
สวจากและส่วนใหญ่รายชื่อพวกนี้คือกลุ่มคนที่หลุดจากตรงนี้
หลุดจากตรงนี้ครับ
ที่ไม่ได้เป็นสวหลุดจากตรงนี้ มาตอบแทนเขายังไงมาตอบแทนเขาคือให้เป็นผู้ช่วย ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญให้เป็นที่ปรึกษาสวเนี่ยมาตอบแทนแต่ ตอบแทนเนี่ย เงินเดือนที่คุณได้ 15,000 หรือ 20,000 น่ะ ไม่ใช่คุณได้นะ คุณต้องเบิกเงินเดือนนั้นแหละ ส่งกลับมาที่เข้าพัก
ส่งกลับมาที่เข้าพักคนดูแลทั้งหมดของบัญชี 1,104 คนคือสสลนายน ไอ้นางนนายจ
โดยมีหัวหน้าใหญ่คือนายนอ
นายนต้องรวบรวมไว้ทั้งหมดครับ
ครับ
นี่คือกระบวนการฮั้วสวและตอนนี้ ดีเอสไอ เขาพบเส้นเงินเพราะบางคนพี่วี กดเงินสด
ส่
ไปคืนไปวางกอง
วนใหญ่แล้วเนี่ยสมมติได้ 15,000 เนี่ยให้ตัวเองเนี่ยเก็บได้ 5,000 อีก 10,000 ต้องกดเงินสดแล้วส่งให้ ตรงกลับมา
บางคนเผลอครับโอนเงินครับ
มีหลักฐานมีหลักฐาน
มีหลักฐานครับ
ครับ
ตอนนี้สภาสูงในประเทศไทยกลายเป็นสภาต่ำเตี้ยเลี่ยดินครับ
เขาบอกว่าทำไมเรื่องของฮั้วสวถึงอันตรายกับประเทศชาติเพราะอำนาจของสวคือการกำหนดแต่งตั้งบุคคลขององค์กรอิสระ องค์กรอิสระที่เราอยากหวังให้เป็นอิสระจริงๆแต่องค์กรอิสระตอนนี้เริ่มมีข้อสงสัยว่าเริ่มเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองและมีส่วนได้เสียชี้เป็นชี้ตายทางด้านการเมืองซึ่งผิดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญและวันนี้ก็บ่งชี้แล้ว หนึ่งเรื่องเสียงข้างมากนะ130 ต่อ 7 เสียงแล้วก็งดออกเสียง13เนี่ยนะให้เดินหน้าเหรอ
ให้เดินหน้า ในเรื่องของการโหวตเลือก
ครับ
องค์กรอิสระคือกกต.
ครับ
คือศาลรัฐธรรมนูญ โอ้โหพี่วีนี่มี7 เสียงที่เห็นด้วยการชะลอพี่วีดูสิโอ้โหบ้านเมืองเราจะไปทางไหนล่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องครับ ครับ
ฮั้วสวกำลังเป็นจุดบอดสำคัญทางการเมืองและตอนนี้เส้นเงินของผู้ช่วย8 คนทั้งหมด1,000 กว่าคนนั่นแหละ กำลังพัวพันกับคดีใหญ่ครับ